สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอย The Killer สองพันยี่สิบสาม จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักฆ่าสุดเย็นชาต้องถูกหักหลังทำแฟนเขาเจ็บหนัก เขาจึงต้องเปิดคลังแสงไล่เอาคืนแบบเรียงตัว ก่อนชมคลิปผมขอทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดณห้องเงียบงันในเมืองปารีส เราก็จะเห็นพระเอก ซึ่งเขาไม่มีชื่อ เป็นนักฆ่ารับจ้างฝีมือฉกาจทำงานสุดเนียบ บุคลิกเยือกเย็น แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกเหนื่อย เบื่อหน่ายกับชีวิตตัวเอง แต่ขณะเดียวกันก็รู้ดีว่าหากทนความเบื่อหน่ายไม่ได้ งานนักฆ่าก็คงไม่เหมาะกับเขา พระเอกนั่งจ้องหน้าต่าง ดูลมหายใจตัวเองอยู่แบบนั้น ก่อนจะหยิบเพลงมาฟัง เขากล่าว มนุษย์เกิดมาปีละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคน บวกลบนิดหน่อย ประชากรทั่วโลกมีอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านคน ทุกวินาทีมีคน เจ็ดจุดแปด คนตาย และ สี่จุดสอง คนก็ได้เกิดในปีเดียวกัน สิ่งที่พระเอกได้กระทำมาไม่เคยกระเทือนตัวเลขนี้ เรียกได้ว่าคนที่เขาฆ่าไปเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อประชากรโลกเลย พระเอกยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกาย เขาเชื่อว่าโลกหลังความตายคือความว่างเปล่า ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับมัน แต่เขายอมรับ เขารู้ว่าตัวเขาต้องพร้อมเสมอ ต้องเตรียมตัวไว้อย่างดี พระเอกแต่งตัวออกไปข้างนอก โดยเลียนแบบนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน ที่เจอในลอนดอนไม่กี่วันก่อน ไม่มีใครอยากยุ่งกับนักท่องเที่ยวเยอรมัน คนปารีสพยายามเลี่ยงพวกเขาเหมือนที่คนทั่วโลก พยายามเลี่ยงคนเล่นละครใบ้ มีแมคโดนัลด์ หนึ่งพันห้าร้อย สาขาในฝรั่งเศส เป็นที่ที่ดีที่ได้รับโปรตีน สิบ กรัม ด้วยเงินยูโรเดียว พร้อมกับปะปนกับลูกค้าอีก สี่สิบ ล้านคนต่อสัปดาห์ ระหว่างเดินกลับ เขาก็โทรบอกนายจ้างว่ารอที่ปารีสมาห้าวันแล้ว ถ้าเป้าหมายยังไม่โผล่เขาจะไปจากที่นี่ จะรอถึงแค่พรุ่งนี้ นายจ้างตกลง แต่ก็ได้เตือนไว้ ถ้าไม่เหมือนที่ตกลงกัน คงรู้ว่าจะเกิดอะไร ถ้าผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไม่เกิดอะไรให้โทรมา พระเอกรู้สึกเบื่อหน่าย เขาไม่ตอบและเหยียบมือถือทิ้ง จ้องมองผู้คนโดยรอบ พร้อมกับวิเคราะห์ชีวิต ผู้คนเอาแต่ตัวเอง ไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า ผู้แข็งแกร่งถึงจะอยู่รอด คนที่เชื่อว่ามนุษย์มีความดีมาตั้งแต่เกิด พระเอกอยากจะถามว่าวัดจากอะไร เขาเดินกลับห้อง ซึ่งจองผ่าน Airbnb มาหลายครั้ง แต่ไม่เอาแล้ว เพราะว่าชอบติดกล้องไว้หน้าห้อง เข้ามายังที่เดิม นำกล้องออกมาส่อง ดูบริเวณโดยรอบ เวลาล่วงมาถึงเย็น พระเอกเตรียมปืน ซึ่งถ้าคืนนี้ยังไม่มีอะไร เขาก็จะไป แต่แล้วตอนนั้น จู่ๆก็มีคนมาเปิดประตูห้อง พระเอกถือปืนย่องไปดู ปรากฏว่าเป็นชายคนหนึ่งที่เอากระดาษมาทิ้งไว้ เขายืนจ้องมองผู้คนที่อยู่ด้านตรงข้ามเหมือนทุกวัน เขาชื่นชอบงานที่ได้ใช้ความสร้างสรรค์ จับคนกดน้ำนั้น พระเอกไม่ทำมานานมากแล้ว แกรี่ ริชเวย์ นักฆ่าลุ่มแม่น้ำเขียว จัดการผู้หญิงไป สี่สิบเก้า รายในสองทศวรรษ เขาอ่านหนังสือแทบไม่ออก ไม่รู้จักพยัญชนะ แต่เขามีสติครบถ้วน พระเอกผ่านกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงมาแล้ว มีหนำซ้ำยังมีความเหนื่อยล้าสะสม นักฆ่ามันเป็นงานที่โหด หลังจากแปรงฟันก็เข้านอน และก็ตั้งนาฬิกาปลุกทุกหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้รู้ตัวเป็นระยะ เขาเชื่อว่าการอดนอนไม่ใช่การทรมาน นาฬิกาปลุกเขาทั้งคืน พระเอกคอยมองตึกเป้าหมาย แต่ก็ยังไม่เกิดอะไร งานนักฆ่าไม่เหมาะกับคนไม่มีวินัย อดทนต่ำและหละหลวม กระทั่งตื่นรอบที่สี่ดูเหมือนจะมีอะไรแล้ว พนักงานเตรียมห้องบนสุด พร้อมกับรถคันหนึ่งที่มาส่งใครบางคน พระเอกเตรียมปืนทันที เขาทำอย่างไม่รีบร้อน ประกอบไปมองเป้าหมายไป ตอนนั้นรถมาส่งใครอีกคน เป็นสาวคนหนึ่ง พระเอกเปิดกระจกห้อง ใส่หูฟัง ดนตรีช่วยเพิ่มสมาธิทำให้เสียงในหัวไม่สเปะสปะ เขาใส่ถุงมือ พระเอกไม่ใช่คนขี้สงสัย เลือกสีเลือกข้าง ถ้ามีเงินจ้าง เขาก็ลงมือให้ได้หมด ไม่ใช่คนรับใช้ชาติไหน บินเดี่ยวนิรนาม พระเอกขึ้นลำกล้อง เล็งตามชายเป้าหมาย ชีพจรเขาตอนนี้เกินหนึ่งร้อยด้วยระยะนี้กระสุนความเร็วต่ำกว่าเสียง ไปถึงได้สบาย แต่ว่าพระเอกต้องรอให้ชีพจรต่ำกว่า หกสิบ และคงที่ซะก่อน กระจกจะได้ไม่มาเปลี่ยนวิถี เขาจ่อปืนอยู่แบบนั้น เพื่อรอเวลาที่เหมาะสม โดยพระเอกจะย้ำตัวเองเสมอ ทำตามกระบวนการและแผนไว้ เชื่อมั่นในแผน อย่าไปด้นสด ห้ามมีความเห็นใจ นั่นคือจุดอ่อน ชีพจรเกือบต่ำกว่า หกสิบ แล้ว ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จต้องทุ่มเทกับมัน ระยะยิงพร้อมแล้ว รอเพียงระดับชีพจรเท่านั้น และเมื่อได้จังหวะลงตัว พระเอกก็เหนี่ยวไกอย่างสงบ แต่แล้วเสี้ยววิที่กระสุนจะถึงเป้าหมายเนี่ย ยิงขายบริการดันมาบังวิถี เป็นเธอที่จบชีวิตแทน การรีบมาพาเป้าหมายออกไป พระเอกพลาดแล้วเขารีบเก็บปืน สวมหมวกกันน็อก และต้องไปจากที่นี่ รถตำรวจมาถึงตึก พร้อมกับที่พระเอกที่ขับออกไป ทิ้งปืนลงถังขยะ จอดรถ และก็ขึ้นสะพานลอย ทิ้งหมวกและถุงมือลงแม่น้ำ ล้างตัวและกำจัดกลิ่นปืน โกนหนวดเครา นั่งแท็กซี่ไปที่สนามบินทันที ทิ้งปืนลงถังขยะ แต่ที่นั่นเนี่ยก็มีตำรวจที่ออกตรวจหาผู้ลงมือ พร้อมกับสุนัขดมกลิ่น พระเอกจ้องมองมัน ก่อนจะเข้าห้องน้ำอีกครั้ง ทำตัวให้นิ่งเข้าไว้ ยิ้มอ่อนให้กระจก สุดท้ายก็รอดไปได้ ฉากตัดมาพระเอกโทรบอกนายจ้าง อีกฝ่ายก็ตกใจ ร้อยวันพันปีพระเอกไม่เคยพลาด จะให้เขาไปตอบลูกค้ายังไง โอกาสที่รอมานานก็พลาดแล้ว นายจ้างเนี่ยจึงจะเสนอลูกค้าอีกครั้ง ว่าจะแก้ตัวให้ บอกแล้วกันว่าพร้อมเมื่อไหร่ พระเอกทำลายมือถือ แต่ตอนอยู่บนเครื่องเนี่ย ชายคนหนึ่งจ้องพระเอกแบบมีนัยยะ เขามองกระเป๋าอีกฝ่าย อาจมีปืนในนั้น พอลงสนามบินถัดไป พระเอกจึงเลื่อนเที่ยวบิน เพื่อเลี่ยงการเจอชายที่น่าสงสัยนี้ ตอนพักที่ห้องเนี่ยก็ทำกับดักเสียงไว้ที่ประตู แต่ปรากฏว่าคืนนี้ไม่มีอะไร พระเอกขึ้นเครื่องตอนเช้าตรู่ เข้าถึงที่หมายโดมินิกัน ขับรถกลับบ้านพักที่อยู่นอกตัวเมือง แต่พอไปถึงหน้าประตูกลับมีรอยเท้า และก็ก้นบุหรี่นับสิบอยู่ พระเอกรีบหยิบปืน วิ่งอ้อมไปดูด้านหลัง ในบ้านเนี่ยมีเสียงเพลงเปิดอยู่ เขาจ่อปืนเปิดเข้าไป มีร่องรอยการต่อสู้ และคราบเลือดที่กระจก ฉากตัดมาพระเอกมาโผล่ที่โรงพยาบาล ซึ่งแมคคาร่าภรรยาเขาเจ็บหนัก มาคัสที่เป็นพี่ชายภรรยาเนี่ยเขาเล่าทุกอย่างที่ได้ฟังจากน้องสาว พวกมันมากันสองคน หญิงหนึ่งชายหนึ่ง มันมาเพื่อจะฆ่าพระเอก แมกดาล่าได้สู้กับมัน เธอไม่ยอมเปิดปากเรื่องพระเอกเลย นี่ไม่ใช่การปล้นแน่ พวกมันเปิดหน้าชัดเจน แมกดาล่าแทงไอ้ผู้ชาย และวิ่งหนีเข้าไปซ่อนในป่า พวกมันหนีไป โดยรถแท็กซี่สีเขียว มาคัสดูเป็นกังวลมาก พระเอกบอกอย่างสงบ เขารับปากมาคัส และสาบานมันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก พระเอกอยู่เฝ้าภรรยา จนกระทั่งเธอรู้สึกตัว แม็กดาล่าบอกว่าเธอไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นเธอสู้กับพวกมันและบอกกับตัวเองว่าถ้ารอดไปไม่ได้จะไม่ได้เห็นหน้าพระเอกอีกซึ่งพระเอกก็ภูมิใจมากและให้ภรรยาพักผ่อนที่เหลือเขาลุยเองจากนั้นพระเอกก็กลับบ้านเปิดคลังแสงที่ซ่อนอยู่ใต้สนามหญ้าออกตามสืบหาแท็กซี่สีเขียวจนกระทั่งเจอที่ตั้งบริษัทเขาจ่อปืนบุกเข้าไปตอนเย็นดูประวัติคนขับช่วงเวลาที่บุกไปบ้านเขาจนได้รู้ว่าคนขับชื่อว่าลีโอ วันต่อมาพระเอกก็มาดักเจอลีโอเขาสะกดรอยตามไปก่อนจะแกล้งไปเป็นลูกค้าพอขึ้นบนรถเนี่ยพระเอกก็หมุนที่เก็บเสียงปืนและเคาะกระจกลีโอเห็นก็ตกใจมากเขารีบส่งเงินให้เพราะคิดว่าอีกฝ่ายจะมาปล้นแต่มันไม่ใช่พระเอกบอกเล่าเรื่องค่าจ้างก้อนโตที่ได้เมื่อสามวันก่อนสิลีโอกลัวมากเขายอมบอกทุกอย่างวันนั้นไม่มีลูกค้าเลยเขาเห็นเครื่องบินเจ็ตลำหนึ่งก็เลยไปจอดรอมีผู้หญิงผิวขาวสองคนและผู้ชายหนึ่งซึ่งดูน่ากลัวมากลีโอขับไปส่งในป่าลึกพวกเขาไม่ยอมให้ปฏิเสธเลยจนเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวบอกให้ลีโอรอพวกเขาหายไปราวชั่วโมงลีโอกะว่าจะชิ่งแล้วเพราะว่าหิวข้าวแต่พอตะวันตกดินพวกเขาก็กลับมาผู้ชายตัวเปื้อนเลือดสั่งให้ลีโอไปส่งสนามบินและทุกอย่างก็จบแค่นั้นเสียงเงียบไปสักพักลีโอเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขาเลยเสนอจะยกรถให้พระเอกแต่พูดไม่ทันจบคำพระเอกยิง headshot เขาพูดอยู่เสมอความเห็นใจคือจุดอ่อนจากนั้นพระเอกก็ขึ้นเครื่องไปยังนิวออร์ลีนเพื่อจะพบทนายซึ่งก็คือนายจ้างที่พระเอกคาดว่าเป็นคนลงมือ มีโกดังสินค้ามากกว่า ห้าหมื่น แห่งในสหรัฐและพระเอกมีหกในนั้นมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้สำหรับงานนักฆ่าไม่ว่าจะเป็นอาวุธพาสปอร์ตปลอมป้ายทะเบียนพระเอกไปซื้อถังขยะแล้วก็ทำการปลอมตัวเป็นพนักงานเขาแอบเข้าบริษัททนายจนเจอโดลาเลสผู้ช่วยของทนายพระเอกจ่อปืนสั่งเธอพาไปหาฮอตเชสโดลาเลสกลัวมากเธอต้องยอมพาเข้าไปฮอตเชสที่เป็นนายจ้างเนี่ยก็บอกนายคิดจะทำบ้าอะไรซึ่งหลังจากล้มเหลวฮอตเชสไม่มีทางเลือกเขาต้องขอโทษลูกค้าโดยการสั่งเก็บพระเอกมันเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นอัตโนมัติแต่พอถึงตรงนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้วฮอตเชสบอกมันยังพอมีทางเลือกโดยให้พระเอกหายตัวไปซะไปอยู่อีกซีกโลกหนึ่งมีเงินอย่างเหลือใช้อยู่แล้วแต่พระเอกไม่ต้องการครับเขาอยากรู้ชื่อลูกค้าคนที่มันลงมือฮอตเชสไม่ยอมบอกเมื่อเป็นแบบนั้นผลลัพธ์ก็ไม่ต้องสืบฮอตเชสเสียเลือดจนตายแต่โดลาเลสเธอไม่อยากตายและจะบอกคนที่ลงมือแต่มีข้อแม้ต้องไว้ชีวิตเธอเธอมีลูกที่ต้องดูแลพระเอกยังไม่ฆ่าเขานำศพฮอตเชสลงถังขยะและพาตัวโดลาเลสไปด้วยเธอพาไปค้นข้อมูลจนได้ชื่อของคนลงมือแต่พอจะเดินออกมาเนี่ยพระเอกที่อยู่ด้านหลังเขาก็จัดการจบชีวิตโดลาเลสอย่าเห็นใจมันคือจุดอ่อนพระเอกย้ำตัวเองตลอดการเก็บกวาดสำคัญมากลงแรงเยอะถ้าจะไม่ให้ถูกจับได้จะต้องรอบคอบเป็นที่สุดพระเอกนำศพไปทิ้งทั้งที่แม่น้ำและใต้สะพานเขายังต้องคอยเตือนตัวเองไว้เส้นทางชีวิตคือทางที่ผ่านมาแล้วเท่านั้น จากนั้นก็กลับไปนอนพัก ต่อด้วยนำรถไปฉีดล้างกลิ่นปลดป้ายทะเบียนด้านนอกออก และก็เดินทางต่อเพื่อออกตามหาเป้าหมาย พระเอกเปลี่ยนชื่ออยู่ตลอด จุดหมายคือฟลอริดา รัฐแห่งแสงตะวัน แต่ก่อนอื่น พระเอกไปซื้อของเข้าบ้าน เน้นยานอนหลับเขานอนอยู่บนรถที่หน้าบ้านของเป้าหมาย รู้ตัวอีกที ฟ้าก็เกือบมืด พวกมันขับรถออกจากบ้าน พระเอกสะกดรอยตามไป ซึ่งพวกมันเนี่ยมีด้วยกันสามคน เป้าหมายคือชายเดินกระเพกที่โดนภรรยาเขาแทง พระเอกตามมันกลับมาที่บ้าน ตอนนี้ชีพจรเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่พระเอกไม่สนแล้ว เขาปลดเครื่องวัดออก ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยมีสุนัขพิษบูเฝ้าอยู่ พระเอกโยนอาหารให้กิน ซึ่งผสมยานอนหลับ จากนั้นเขาก็จ่อปืนเดินเข้าไป พิษบูตัวนั้นแน่นิ่งไปแล้ว พระเอกเข้าไปถึงในบ้าน มีเสียงน้ำไหลจากฝักบัว เขาจ่อปืนเดินอย่างเชื่องช้า ทีวีถูกเปิดทิ้งไว้ พระเอกเตือนตัวเอง จงทำตามแผนไว้ เชื่อมั่นในแผน อย่าไปด้นสด อย่าเชื่อใจใคร สู้เฉพาะในศึกที่มีคนจ้างให้สู้ ตอนนั้นเอง เป้าหมายเนี่ยก็พุ่งเข้าใส่พระเอก ปืนเขาหลุดมือ ทั้งสองได้เปิดฉากวัดกันอย่างดุเดือด อีกฝ่ายคิดว่าพระเอกจะมาปล้น พวกเขาเนี่ยบวกกันอยู่นานมาก ฝีมือนับว่าใกล้เคียงกัน ต่างฝ่ายต่างเจ็บหนัก บทสรุปสุดท้าย เป็นพระเอกที่สามารถยิงปลิดชีพได้ พิษบูตื่นเพราะเสียง มันรีบวิ่งใส่พระเอก แต่เขาก็ปิดประตูรั้วทัน จากนั้นเนี่ยก็จุดไฟเผาที่นี่ เขากล่าวกับตัวเอง นี่แหละสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่ต้องทุ่มเทกับมัน ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จ มันง่ายๆแค่นั้น พระเอกกลับห้องอาบน้ำเดินทางสู่นิวยอร์กเช่ารถเหมือนทุกครั้ง โดยสลับชื่อไปเรื่อย เข้ามาเจอนักฆ่าหญิงอีกคน พระเอกอยู่หน้าบ้านเป้าหมาย กินยาแก้ปวดและอักเสบ และก็เหมือนเดิม เขานอนบนรถเพื่อดูความเคลื่อนไหว อยู่แบบนั้นหลายช่วงยาม ผู้หญิงคนนี้ใช่แน่ จากรูปพรรณเหมือนที่ลีโอบอกเลย คืนนั้นเธอขับรถออกไปข้างนอก สเต็ปเดิม พระเอกขับตามไป จนไปหยุดที่ทางแยก พระเอกมาเทียบข้างเธอ ในมือถือปืนพร้อมยิง แต่แล้วบริเวณนั้นมีเสียงรถตำรวจซะก่อน ทำให้พลาดโอกาสนี้ไป เขาตามเธอต่อ เธอไปยังร้านอาหาร พระเอกมองผ่านกระจกอยู่ด้านนอก ถ้าผู้หญิงถูกฆ่าตาย ผู้ต้องสงสัยหลัก มักจะเป็นสามีหรือว่าแฟนเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเธอไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ พระเอกเข้าไปนั่งกับเธอ โชว์ปืนในมือให้เห็น อีกฝ่ายก็หน้าเหวอไปเลย เธอรู้ทันทีว่าพระเอกคือใคร และเหมือนจะรู้ชะตากรรมตัวเอง เธอสั่งเหล้ามาเพิ่ม เชิญพระเอกมาดื่มด้วยกันสำหรับมื้อสุดท้ายของเธอ เธอเดาว่าพระเอกเนี่ยคงจัดการชายที่ฟลอริดาแล้ว เธอยื่นเหล้าให้พระเอก แต่พี่แกก็นิ่งตลอดเวลา เธอพยายามบอกว่าสิ่งที่เกิดกับแมกดาล่าภรรยาพระเอก เธอไม่เกี่ยวข้องด้วย แถมยังช่วยค้านแล้ว แต่ว่าฮอตเจสไม่ฟัง เธอเล่าถึงจุดเริ่มต้น ตอนที่เข้าวงการนักฆ่าใหม่ๆ เงินคือแรงจูงใจ ถ้ามันมากพอ เราก็จะหาเหตุผลมาสนับสนุนการกระทำของเราเอง เธอเล่าเรื่องของนายพลานที่เข้าป่าไปฆ่าหมีกริซลี่ แต่พลาดท่าให้หมีถึงสามครั้ง จนหมีสงสัยว่านายพลานเนี่ยไม่ได้เข้าป่าเพื่อมาล่าหมีจริงๆ พระเอกก็เช่นเดียวกัน ทั้งที่สามารถใช้วิธีอื่นฆ่าเธอก็ได้ เธอกรีดตอนนี้ก็ยังจะถูกฆ่าอยู่ดี แต่ว่ามันจะไม่เนียบ ทำไมถึงเลือกเข้ามาตรงนี้ เธอเดาว่าพระเอกอยากมานั่งตรงนี้ เพื่อแสดงสีหน้าว่าตัวเองเหนือกว่า เหมือนกับที่ปารีสที่ยิงอย่างมั่นใจ แต่ก็ยังพลาด เธอเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าฝีมือระดับพระเอกเนี่ยจะพลาดได้ หลังจากนิ่งมานานครับพระเอกก็ยกเหล้าดื่ม เขาไม่ได้ฆ่าเธอในนั้น สองคนเดินออกจากร้าน พระเอกย้ำกับตัวเองตลอด ทำตามแผน อย่าด้นสด ซึ่งเธอก็รู้ว่าตายแน่ จึงเสนอเป็นที่ริมน้ำ พระเอกไม่พูดอะไร จนเธอลื่นล้ม และยื่นมือขอให้ช่วย เสี้ยววินั้น พระเอกยิง headshot เข้าลงมืออย่างสุขุม เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป อย่าเชื่อใจใคร นี่แหละสิ่งที่จำเป็น ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ พระเอกขึ้นเครื่อง เดินทางหาเป้าหมายรายสุดท้ายครับ เป็นชายผู้ร่ำรวย แต่ยิ่งรวยมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นเรื่องยาก ที่จะไม่เป็นจุดสังเกต สเต็ปเดิม พระเอกสอดแนมเป้าหมาย จากนั้นก็ติดต่อซื้อปืน ซึ่งมีตั้งมากมาย แต่ว่าเขาเลือกเพียงปืนพกกระบอกเดียว ซึ่งเป้าหมายคนนี้เขาชื่อว่าเครบอน พระเอกสะกดรอยมาถึงที่ฟิตเนส แอบขโมยบัตรของเครบอน โดยใช้เครื่องก๊อปปี้บัตรไว้ นำมันไปคืนที่เดิม ตกดึกคืนนั้น พระเอกก็ใช้บัตรที่ก๊อปมา เปิดเข้าไปยังโรงแรมที่เป้าหมายพักอยู่ ซึ่งเครบอนกำลังคุยโทรศัพท์ ก่อนจะเห็นพระเอกยืนอยู่ต่อหน้า ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือใคร พระเอกจ่อปืนใส่ เครบอนรีบวางสายทันที และเข้าใจว่าพระเอกจะมาปล้น เขาเสนอจะโอนเงินให้ พระเอกทำท่าจะเหนี่ยวไก เครบอนก็บอกให้หยุดก่อน จะให้เขาทำยังไง แล้วคุณเป็นใคร พระเอกก็โชว์บัตรที่เครบอนเนี่ยได้รับงานมา ซึ่งอีกฝ่ายก็รู้ทันทีว่าพระเอกคือใคร คนที่เขาถูกสั่งให้ไปฆ่านั่นเอง เครบอนเนี่ยก็ขออธิบายให้เคลียร์ หลังจากความล้มเหลวที่ปารีส เขาได้รับโทรศัพท์ฮอตเชสบอกว่ามีเรื่องผิดแผน นั่นคือที่พระเอกพลาด เครบอนเลยตอบไปว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่เขายอมรับว่าได้ถามกลับไปเช่นกัน ว่าทำไงกับสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งฮอตเจสเสนอให้ฆ่าพระเอกซะ เครบอนพยายามจะบอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับพระเอกครับ พอฟังมาทั้งหมดเนี่ยพระเอกก็เก็บกระดาษคืน ถ้าเขาต้องกลับมาอีก อาจมาในรูปแบบของกัมมันตรังสี บนปากแก้วกาแฟแก้วโปรดของเครบอน ตายอย่างทรมาน หรืออุบัติเหตุน่าเศร้า ก้าวพลาดตกลงไปในช่องลิฟต์ แต่พระเอกสัญญาเลยว่าจะเลือกอันที่เหมาะสมที่สุดให้ อีกฝ่ายได้ฟังเนี่ยก็ผวาไปเลย พระเอกออกมาฉีกกระดาษรายชื่อทิ้ง หลังจากนั้นก็เดินทางกลับที่โดมินิกันครับ พระเอกอยู่บ้านพัก เขากล่าว ความต้องการรู้สึกปลอดภัยเป็นเหมือนทางลาดชัน โชคชะตาคือยาหลอก เส้นทางชีวิตคือทางที่ผ่านมาแล้วเท่านั้น หากในเวลาแสนสั้นที่เราล้วนได้มา และเรายอมรับมันไม่ได้ ไม่แน่ คุณอาจไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคนส่วนน้อย บางทีคุณอาจเป็นเหมือนผม หนึ่งในคนส่วนมาก พระเอกอยู่กับภรรยาอย่างสงบก่อนที่หนังจะจบลงตรงนี้ และนี่คือ The Killer สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ และเว็บ Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Netflix ภาคไทย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ